เพียงแค่เรื่องเล่าหรือว่าเป็นนิทาน
บาสตนาเกเลซอสครีสีบาบวาเล
แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราว่า
အဝဲဤမေဝဲတာမေတာတော်လကေထောသာ
เรื่องนี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริง
အခုနေတနိညိုင်တော့ဝဲယကဟေဂီဟေဘာတော့ဝဲဘာခါတော့တကဆောနော်
ครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับอาจารย์เองจะหนุนใจเราด้วยเรื่องราวของข่าว
နော်တကဆောအဝဲနေမေဝဒတာသာဥကဆောတော့တာသာခူအကဆော
ครับข่าวที่ว่านี้นะครับก็คือข่าวร้ายกับข่าวดี
ဖဲလကစားခရီဟဲအိုဖလဲတော့အစကတော့
ในเวลาที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดในโลกใบนี้
ပတဲလမေတ္တာသာခူအကဆောဖတ်ဒိုလပဟခုဖိုအဂော
เราบอกว่าเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ
ဒါကကေတသာခုကဆောလပဟခုဖိုအဂောသေဒီလေ
จะเป็นข่าวประเสริฐสำหรับมนุษยชาติได้อย่างไร
ဘာထွဲတော့ပဟခုဖိုဒီလေကစားခရီတာဟဲအိုဖလဲထော
มีความเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรในการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นี้
အခုတနေပကဟဲကွာစကိုတော့ဘွဲတခလူလပကတဲတသာခုကဆောအဂေ
นะครับเพื่อที่เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของข่าวดี
ပကဟဲကွာစကိုတသာဥအကဆောဖတ်ဒိုအဂေ
เราจะมาฟังเรื่องราวของข่าวร้ายก่อน
မုမချတဲ့နေရာပမေအော်ထောတကဆောပကတိလတကဆောအိုအာမီ
ครับในทุกวันนี้นะครับถ้าว่าเราดูข่าวนะครับเราจะเห็นข่าวมากมาย
ตาสาคืออากซอตากซอเลอเรโอตากซอเลออัตรีบาโอ
นะครับข่าวที่ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีหรือว่าข่าวดีก็มีอยู่นะครับแล้วก็ข่าวที่ไม่ดีข่าวร้ายก็มีอยู่
ตากซอเลออมือโอตากซอเลอลอปลีลอเพอโอ
เป็นข่าวที่มีความชื่นชมยินดีก็มีนะครับบางข่าวก็เป็นข่าวร้ายที่น่ากลัว
အခုတနေတနိညာဤတော့ဘွဲပကတဲစကိုဘခါတော့တကဆောလေလောစာဥလောပဟခုဖိုအောဒေါ်တကဆောလောလောစာခုလောပဟခုဖိုအော
ครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องน่าเศร้าใจว่าข่าวร้ายสำหรับมนุษยชาตินะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของข่าวดีสำหรับมนุษยชาติด้วย
တာရေလပကွာဖဲမကနေ
เรื่องราวที่เราชมไปเมื่อกี้นี้
လေဆောစခီတေဝဒမေတာရေနော်နော်လကေထောအသ
เป็นความจริงที่เกิดขึ้น
နော်လေဟေဒေတာသလော
ในสวนเอเดน
တာလောလကဆာယောတေလောပါ
เป็นส่วนที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น
ဒေါ်ဟေလောပဟကိုဖိုလကဆာယောတေလောနေအိုဖဲနေ
ให้มนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นอยู่ที่นั่น
တာသာဥအကဆော
ข่าว
စာထောအခေါထေကတတဘလဖဲဟေဒေတာသလော
นะครับข่าวร้ายครั้งแรกเกิดขึ้นในสวนเอเดน
ဒီပကွာဖမကဆိုနေပတိလာပွာဟခုဖိုဘာတလေပစောအခတိကတဲ့တဘလောဖနေ
นะครับเราจะเห็นได้ว่ามนุษย์นั้นถูกการล่อลวงจาก มารนะครับเป็นครั้งแรก
အခတိကတဲ့တဘလောလာလပွာကညောဘာတာလေပစော
เป็นครั้งแรกที่ถูกทดลอง
တော့ပွာဟခုဖိုမာကမဘာကဆယောအခတိကတဲ့တဘလောဖဲဟေဒေတာသာလောစစ်ကော
แล้วก็มนุษย์ก็ได้ทำความผิด ต่อพระเจ้าเป็นครั้งแรกในสวนเอเดน
တော့အဝစီအောဘဝဒစီအသလကဆယောတေအောတရေ
โดยการกินผลไม้ ที่พระเจ้าทรงห้าม
နော်တသလစေညာတရေတော့တအဲ
นะครับซึ่งเป็นผลไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่ว
ကစားယွာတဲသေးလီနမ်စုမေအောဘာစီထူအစနေသူကဘာစီလော
พระเจ้าบอกเขาว่าถ้าว่า เจ้ากินผลไม้นี้วันใดนะครับเจ้าจะต้องตาย
ดอปกติเลสาทอมุตนีเนနော်ယွာတော့ပဟခုဖိုအတရေလိုအစနေတလောကဒီအလောလောလပါ
นะครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับความสัมพันธ์ของมนุษย์และพระเจ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ပွာဟခုဖိုအောဘာစီလစညာတဂီတတာအသ
มนุษย์ได้กินผลไม้แห่งการรู้ดีและรู้ชั่ว
ဒေါ်စေတထုနေအကျအပလနေအိုဖလာတော့လပွားဟခုဖိုစေတဖာတာအိုမူအပူ
นะครับผลของผลไม้นั้นหรือว่าพิษของผลไม้นั้น อยู่ในชีวิตของมนุษย์
စာထောလနော်ဦးစောဒါတူလပဆို
เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่อาดัมเอวาจนมาถึง ยุคของเรา
เมื่อมันชาตินี้ไงปเสญาตารีดอตาเอเมียดาว
ทุกวันนี้เรารู้ความดี สิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี
ว่าเขาก็พูดเสญาตารีดอตาเอเนี่ยดาวแต่ไม่ตาหลอสักคือละบัวบ้า
การที่มนุษย์นั้นรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีไม่ได้เป็นข่าวดีสำหรับเรา
เอาไว้เนี่ยไม่ว่าดา เสตทุเนี่ยจื้อปลา
สิ่งนั้นคือเป็นผลของ เป็นพิษของผลไม้นั้น
နော်လောအဖလာတော့လောဘဟခုဖို့တောင်းမှုအပူ
ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
ပသိညာတာဂီဘာသာပမာတာဂီတနေပါ
เรารู้จักความดีแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำความดีได้
ပဘာသာမာတာဂီဘာသာပမာတနေပါ
เราอยากจะทำความดีแต่เราพยายามที่จะทำไม่ได้
ပသိညာတာအဘာသာပပပကောလာပသမတနေပါ
นะครับเรารู้จักความชั่วเราจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ได้
ပတဘာသာမာတာအဘာဘာသာပမာပါ
เราไม่อยากทำความชั่วแต่เราก็เผลอที่จะทำ
အဝဲနေခေါပလိုလာပကေထောပတာဒေဘာဖိုခို
เพราะว่าเรานั้นเป็นคนบาป
ခေါပလိုလာပတကနာကဆာယောပါ
เพราะว่าเรานั้นไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า
စာထောမှုတနီနေတူလမှုမချတနီညာနေပွာဟခိုဖို โอลตาเดบะอจือปลาพอลา
นะครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนมาถึงทุกวันนี้นะครับเรานั้นถูกพิษของความบาปนี้
အခုနေပို့တော့ကဆာရွာတနေပါခေါပလိုလပကေဝတာဒေဘာယွာမေပွားဆောစကွီ
เราไม่สามารถที่จะสนิทอยู่กับพระเจ้าได้สัมพันธ์อยู่กับพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์
มื่อตนีเน่ปะฮอกโพบะหาทอกเยลเฮเดตาตาลอโอลอพาดอกซายัว
นะครับตอนนั้นนะครับมนุษย์ก็ถูกไล่ออกจากสวนเอเดน
ดอเพนมื่อตนีเน่ปะฮอกโพบะโอเกลตาโซเออพอลา
นะครับมนุษย์ก็ต้องตกอยู่ในภายใต้ของการแช่งสาป
ดอบเวนนาบะคาดอตาโชเอดอตาโชเรีย
เรา เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ คำสาปแล้วก็คำอวยพรไหมครับ
ปนาแล้วโอนนอดเว
เราคิดว่ามีไหมครับเรื่องนี้
มีไหมครับผู้ใหญ่ มีนะครับ
โอล้อหมอ
โมปาเมโชบะอโพเลอตรีบานมอาร์เกอโพเต้ามุกเลยนี่หรอ
นะครับถ้าว่าพ่อแม่นะครับถ้าว่าแช่งลูกๆนะครับก็ลูกๆก็มักจะเป็นไปแบบนั้น
เนาะ เนี่ย เนาะเลซอสครีเตวดาตาโชเอดอตาโชรีเนี่ยโอเวดาหรอ
นะครับพระวจนะของพระเจ้านะครับบันทึกไว้ว่าการแช่งสาปแล้วก็การอวยพรนั้นมีอยู่จริง
เนาะอาร์เกเนี่ย ตาโดกันน่ะก็เสือบาสูตาโชรี
นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับการเชื่อฟังนะครับจะนำไปสู่การที่ได้รับพระพร
มิเมตาตโดกันน่ะวันนี้ก็เชื่อว่าเหรอตาโชข้อ ตาโชเออหรอ
นะครับการที่ไม่เชื่อฟังนะครับจะนำเราไปสู่การถูกแช่งสาป
สาธมุตนีเน่ปะฮอโคโพเตพาบาโอลตาโชเอออพอลา
นะครับในทุกวันนี้นะครับมนุษย์นะครับตกอยู่ในภายใต้ของคำสาปแช่ง
บาโอล ตาเดบาอพอลา
อยู่ภายใต้ของความบาป
บาโอล ตาขิกลาอพอลา
อยู่ภายใต้ของความมืด
บาโอล มุกอลิตาเปออพอลา
อยู่ภายใต้ของอำนาจของมารซาตาน
อเวเมวดาตาตาอือกซอผัดโดเลปะฮอโคโพวอ
อันนี้คือเป็นข่าว ข่าวดีสำหรับมนุษยชาติ
เนาะเพชร
ข่าวร้ายสำหรับมนุษยชาติ
เนาะเพเลเตโมเสสวดคีสพตชีคือชีนุย
นะครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบเจ็ด
กษายวเตบะปะฮโกโพลดอกษายวมาโลปะกญอดอสีเวดากเยเซเลตาซาลอปุยนอดอนอบาเส
นะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบหก สิบเจ็ด พระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสสั่งมนุษย์นั้นว่าผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ
တချီနွေတေဝဒမေမေတသိညာတရေဒေါ်တာအအစစ်တတီနေအသတ်နောအသတရေ
ในข้อที่สิบเจ็ดนะครับแต่ผลไม้ แต่ผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้นห้ามเจ้ากิน
အဂေဒီမုတနီလနော်အောနေနကစီလော
เพราะในวันใดที่เจ้ากินเจ้าจะต้องตายแน่
အဝဲမြေဒါတချိုအဲ
อันนี้คือเป็นคำ สาปแช่ง
နမေအောနော်နကဘာတချိုအဲ
นะครับถ้าว่าเรากินนะครับก็จะถูกแช่งนะครับ
နော် ဒေါ်တော့ဝဲပကကွာစကိုတချိုအဲအတပနောလေပတိအောစေလေပွားဟခုဖိုအကလာ
นะครับสัญลักษณ์คำสาปแช่งที่เราเห็น ในมนุษย์นะครับ
โอพลาทอเลปเวดาပွာဟခုဖိုအကလာ
เราสามารถที่จะ ดูจากการกระทำของมนุษย์
โอพลาทอเลเนเชอร์ตาบะเตติพา
นะครับเราจะสังเกตได้จากการ สิ่งทรงสร้างต่างๆอย่างที่หนึ่ง
เตเน ဂူဂူဘာလေဒါတော့ဟဖတော့ဝဲ
นะครับอย่างที่หนึ่งคือว่างูนั้นต้องเลื้อยไปด้วยท้อง
ကဆာရွာတေဘာဂူ
พระเจ้าสาป งู
ขอโพลนนมาตาดีนเลปสวากญอดีอโคเนเนาะมุตินิญาดอกคาสุญญาเนนกบ้านเลตาเลนเฮเพ
นะครับในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบสี่นะครับ บอกว่าพระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง
အခုနေနေတော့ဘွဲနမေတီဂူလေလေဒါဒဟဖနေမောနကစင်နော်တော့ပွာဟခုဖိုမေပွာတဒေဘာဖိုဒေါ်အိုလတချိုအအဖောလာလော
นะครับถ้าวันไหนที่เราเจองูนะครับถ้าว่าต้องเลื้อยคลานไปด้วยท้องนะครับเราจะรู้นะครับเราจะต้องคิดถึงว่ามนุษย์นั้นถูกสาปแช่ง
တမေတအယိုယိုလောပွာဟခုဖိုအောပါတော့ဝဲ
นะครับไม่ได้เป็นเรื่องปกติทั่วไปของมนุษย์
ပမေသိညာနော်ပမေတသိညာဝနေပကချုံမလာအော်ဂုနေအနေချက်နေကြွာလဟဖလော
นะครับถ้าว่าเราไม่รู้นะครับเราจะถ้าคิดง่ายๆนะครับก็งูก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่เขานั้นต้องเลื้อยคลานด้วยท้อง
ဘာသာလေဆောစကီတဲ့တမေธรรมชาติပါတမေနေချပါနော်
นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์นะครับได้บันทึกไว้ว่าไม่ได้เป็นเรื่องปกติหรือว่าไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาติ
အဝဲနေနေမေဝဒတချုခောတပနောတချုအတပနော
แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการถูกสาป
ดอกขีเน
อย่างที่สอง
ကစားယွာတေဘပေါ်မှု
พระเจ้าบอกกับผู้หญิงว่า
ယကမအာထောနေနာနတာဟဖချုကဲဟဖချာဖဲလနအိုဖလန်ဖိုစကတော့
นะครับว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานนะครับทุกข์ยากลำบากนะครับในเวลาที่ คลอดบุตร
အခုနေပေါ်မှုဟဖချာပေါ်မှုအိုဖလက်ဟဖချာဒိုဒိုကလေးနမော မေတာချိုเอตาปนอดဘွဲ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะคลอดลูกจะต้องถูก ความเจ็บปวดนะครับอันนี้คือความถูกสาปเหมือนกัน
แต่ไม่อยากจะแต่ว่าเลซอสรีแต่เนาะ
นะครับอันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดเองนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้เช่นนั้น
ว่าแต่นอกแต่เออตราอยู่ฮะแต่กรอได้เลยเนาะ
นะครับอาจารย์ไม่ได้ พูดเล่นนะ
เลซอสรีแต่ดบเว
แต่ว่าพระคัมภีร์ได้พูดกับเราไว้
เมเวดาตาชูเออตาปนอ
นะครับเป็น เป็นคำสาปแช่ง สัญลักษณ์ของคำสาปแช่ง
အခုနေကောဘလော့တဲ့ပမေတိဘဟပချာအိုဖလက်ဖိုတော့ဝဲမောပကသိနော်ထောလပွာဟခုဖိုနေမေပွာတတဲ့ဘာဖိုတော့အိုလတချိုအဖောလာလော
วันไหนที่เราเห็นหญิงตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรนะครับเมื่อเขานั้นต้องทนทุกข์ทรมานเราต้องรู้ทันทีว่ามนุษย์นั้นถูกสาปแช่งแล้วก็อยู่ภายใต้ความบาป
อ่าดอตาปนอเสคาตคา
แล้วก็สัญลักษณ์อย่างที่สาม
กษาอยู่เตระดปวปควา
พระเจ้าบอกกับผู้ชาย
ขอโพลนโดนกันนานมากลือ
เพราะว่าเจ้านั้นเชื่อฟังผู้หญิง
ดอนออเซเลยตรอนาออเด
นะครับได้กินผลไม้ที่ห้ามไว้
ฮอโคกบาตาชุข้อตาชุเออลอ
แผ่นดินก็จะถูกสาปแช่ง
ดอเตวดานกบ้ามาออดาเลฮอโคอีเนาะเลตากอตาแคบู
เราจะทำมาหากินบนพื้นดินนี้ด้วยความทุกข์ยากลำบาก
กษาอยู่เตบ้าปปควานกบ้ามาออตาดอนเมกเปนี่ลอกเปลอมอนกเปกบ้าลอ
นะครับก็ต้องทำงานหนักจนเหงื่ออาบนะครับ
ตื้อแล้วนเกเกเกฮอโค
จนกระทั่งกลับจะกลับกลายเป็นดิน
အခုတော့ဝဲပပပခွာဖေအောမာအောဒါလဟခုခလေနေကပချူကယွာပကောလဲကပချူကယွာလောမြာเออเอาไว้ในเนี่ยไม่ได้ตาชูเออตาปนอดเว้
ครับเราจะเห็นได้ว่าการทำงานของผู้ชายนะครับในบนโลกนี้นะครับเราต้องเหงื่ออาบนะครับ
ดอตาปนอสุญญาคาနေတေဝဒတာစီလကေထောသာလကွာဟခုပူကလာ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสัญลักษณ์อย่างหนึ่งคือว่าเรานั้นต้องตาย
နမေဟခုကမှုတော့နကဘာကေကေဆူဟခုလော
เราเป็นผงคลีดินสุดท้ายก็จะต้องกลับไปเป็นผงคลีดิน
အဝဲမေဝဒတာချုအတာပနောတော့ဝဲ
อันนี้คือสัญลักษณ์ของคำสาป
ဝါမေတသိညာပါပကတဲလာအဝဲမေဝဒတာယိုယိုမေဝဒနေချတာဘတေတာဥသာကေရောသာဒီလော
นะครับถ้าว่าคนที่ไม่รู้นะครับเขาก็จะคิดว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ဘာသာလေဆောစီတေဝဒအဝဲဤနေမေဝဒတာချုအနေလော
แต่ว่าพระคัมภีร์นะครับได้บันทึกไว้ว่าอันนี้คือเป็นคำสาป
ဒေါ်สุญญาที่ကစားရတေဘာပပခွာခေါပလိုလာ နော်အောကမဘာစေစာနေဟောခိုနော်ကိုအိုထောတော့တာချူတာမဲစေတဖာလော
นะครับเพราะว่ามนุษย์นั้นได้กินผลไม้นั้นนะครับ แผ่นดินนี้ก็จะเกิดพืชหนามต่างๆ
ဟောခိုဘာတာချုခော
นะครับแผ่นดินพื้นดินก็ถูกสาปแช่ง
ဒေါ်အတပနောနေမေဝဒတာချူတာမဲစေလောဒချူအမဲစေတဖာ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมี พืชที่มีหนามต่างๆจะขึ้น
တာစေတဖာတော့ဝဲပမေတီနေမောပကဖူစေနော်ထော
ถ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราพบเจอนะครับเราต้องคิดถึงว่า
ပွာဟခုဖိုမေပွာတာဒေဘာဖို
มนุษย์นั้นเป็นคนบาป
တော့ပွာဟခုဖိုအိုလတာချိုအောဖောလာလော
มนุษย์นั้นอยู่ภายใต้การถูกสาป
တော့ တာစေတဖာညာဤနေနော်တာပနောစေတဖာညာဤနေဒူဖူစေနော်တကေပွာလော
แล้วก็สัญลักษณ์เหล่านี้นะครับทำให้มนุษย์นั้น รู้ถึง
ပွာဟခုဖိုမေပွာတာဒေဘာဖို
มนุษย์นั้นเป็นคนบาป
ပွာဟခုဖိုအိုလတာစီအကဒူဖောလာ
มนุษย์นั้นอยู่ภายใต้การครอบงำของความตาย
ดอมပွာဟခုဖိုနေကဘာဟာဂောနေလေ
แล้วก็มนุษย์นั้นจะพินาศ
ာ အဝေမေဝဒတာတာဥအကဆောလောအိုထောလပွာဟခုဖိုအကလာ
นะครับอันนี้คือข่าวร้ายสำหรับมนุษยชาติ
ပွာဟခုဖိုကောရတဲ့
มนุษย์ทุกๆคน
ဘာသာစနာကေတပွဲ
แต่ว่า
လေဆောစရီနော်စီဘပွာလော
พระวจนะของพระเจ้าได้พูดกับเราว่า
တာသခုအကဆောအိုဝေဒ
ก็มีข่าวดีอยู่
မူခကလိုဟဲဒေါ်တေဘာ ပွာကွာဆိုစေတဖာ
นะครับทูตสวรรค์มาปรากฏแก่คนเลี้ยงแกะ
ယေဟဲတေဘာစီလတာသခုအကဆောဖာဒိုတဲ့ဝဲ
นะครับบอกว่า เรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย
နော်တာသခုအကဆောဖာဒိုနေမေဝဒကလဲလ ပွာဟခုဖိုကထုဖလေတော့ကလတဒေဘာ
นะครับเป็นข่าวดียิ่งนะครับก็คือว่ามนุษย์นั้นจะหลุดพ้นจากความบาป
ကလဲလပွာဟခုဖိုကထုဖလေတော့ကလတစီလောထုလောယောအဆိုကမော
เป็นทางที่จะนำเรา มีชีวิตนิรันดร์
ကဒူပူဒူဖလက်ကေပွာလတာအတာသောစေတဖအဆိုကမောဖောလာ
นะครับจะให้เราหลุดพ้นจากความชั่วร้ายต่างๆ
အဝဲမေရတာသခုကစောဖာဒို
อันนี้คือข่าวดียิ่งสำหรับเรา
ခေါပလိုလ တခလူလကဆခရိကဟဲနေ
ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดนั้น
ကလဲနော်လပကထုဖလေတော့ကလတဒေဘာအဖောလာကလဲလပကထုဖလေတော့ကလတစီအဖောလာနေတိုဘာ
นะครับก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดนะครับทางที่จะนำเรานะครับที่จะหลุดพ้นจาก ความบาปนั้นไม่มี
เกลียวเทตโบลอปะฮอกโพแค่เลยเนี่ยก็บ้าหาว
นะครับมีเพียงทางเดียวคือว่ามนุษย์นั้นต้องพินาศ
แต่เมลตนากษายโคบากษาครีโคบา
ไม่ใช่เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้า
บาซาอวดากบ้าหาวคอพลลอันนอกษาอัตตาเดบะอัตตากมะโคดาเวลอ
นะครับจะต้องพินาศเพราะตัวของเขาเองที่มีความผิดบาปอยู่
เนาะ อ่ะเราไปแค่กว่าสกุเกลนี่เมกษาเยซูคริสต์ลอเนาะ
ครับ เราจะมาดูด้วยกันนะครับทางนั้นคือพระเยซูคริสต์
แพเลลูกาสภาโดคีสภดชีสิวดา
ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่สิบ
ดอกลูเนสิบาอปลีตาเตเกอเกดีอีกว่ากว่าเยสีบาตือเลตาตะคือผาโดอักซอเลกเกทอเลปวากอมุเคเลอลอ
ทูตสวรรค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่มาถึงคนทั้งหลาย
กษาครีตาเฮโอเพลทอเนี่ยเมตาตาคือกษอผาโดเลปวาฮอกโพอว
การที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดนั้นเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับมนุษยชาติ
ดอตชิเตเนสิเวดาอเกดีอีอาอีตนีอีปวาเลออุเกข้อเกตาตกาเนโอเพลเวเลตือเลโซดาวีอเวปูลีอเวดาเมคริกษาเนลอ
ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่าในวันนั้นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองดาวิด
กษายสุครีตาเฮลอเนดูโอทอตาตาคือกษอผาโดเลปวาฮอกโพอ
การมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นข่าวดีสำหรับเราทุกๆคน
แกลและปกทุเพลทอกิเลตาเดบะอปูเนโอเวดา
มีทางที่เรานั้นจะหลุดพ้นจากความผิดบาป
แกลและปตบะซีลอทูลออยู่บาเนโอเวดา
มีทางที่เรานั้นจะไม่ตายนิรันดร์
กษาครีเมตเฮบา
ถ้าพระเยซูคริสต์
ตาตา
ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่มาบังเกิด
ตาตาคือกษอเวตโอบา
ข่าวประเสริฐนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
บาซากษาครีตาเฮเนดูโอทอแกลและปกทุเพลคือเลตาเดบะ
นะครับการที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดนั้นทำให้มีทางสำหรับเรานั้นจะหลุดพ้นจากความบาป
ดับเว น่าตากิสพายเสกว่า
พี่น้องเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ไหม
ว่าเขาก็โพก็โอดอกเกลอาโบแล้วก็คือเกลแล้วก็ทุบเพลแล้วก็เลตาเดบะ
มนุษย์นะครับเราจะมีวิธีการมีหลายทางที่เรานั้นแสวงหาเพื่อที่จะหลุดพ้นจากความบาป
บาซาเลซอสกีเตวดาเกลโอเทตโบและอเมกซาเยซูคริสต์ลอ
แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าบันทึกไว้ว่ามีเพียงทางเดียวคือพระเยซูคริสต์
ကစားခရီမာပလူမာပူဖလေပွာလတဒေဘာဆုကမောဖလာ
พระเยซูคริสต์มาช่วยเราให้หลุดพ้นจากอำนาจของความบาป
เดปูเพลပွာလတသီလောထူလောယိုအဆုကမောဖလာ
ให้เรานั้นหลุดพ้นจากอำนาจของความตาย
ดอปกโดเนเกตามูลอทูลอโย
แล้วก็เรานั้นก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์
ปตาเรโลเกปตาดอกซายอเนกเกเกดีอลอลอ
ความสัมพันธ์ของเราก็จะดีเหมือนเดิมนะครับความสัมพันธ์กับพระเจ้าจะดีเหมือนเดิม
กษาเยซูคริสต์อือสาสิกอ
นะครับพระเจ้าก็ได้พระเยซูคริสต์ก็ได้เป็นพยาน
แพ้เลยอยู่ฮัดชีลุยเสพคือ
ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่ บทที่สิบสี่ข้อที่หก
เลกษาคริสต์สิวดาเยซูสิบาอ๋อเนาะเยดาอียเมกเล
พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้น
กษาคริเมกเลเนาะแล้วกกีเกสูป้าโอลอ
พระเยซูคริสต์เป็นหนทางที่จะนำเรากลับไปสู่พระบิดา
กษาคริเมกเลแล้วก็เสือเกปาสู มูโคบอมือเนี่ยหรอ
พระเยซูคริสต์เป็นทางที่จะนำเรากลับไปยังสวรรค์ได้
ดอกษาคริสต์วดาดอยเมตาเมตาตอ
พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์นั้นทรงเป็นความจริง
แต่เมตาอัลลอฮ์วะ
ไม่เป็นเรื่องโกหก
เนาะ แล้วเขาคุกเลยเนี่ยตาอัลลอฮ์แต่ตาอัตตอเนี่ยโอ้วดา
นะครับในโลกนี้นะครับมีของจริงแล้วก็ของที่ไม่จริงไม่แท้
เนาะตาอเม ตาอนอนอดตาตูโอ้วดา
นะครับก็มีของแท้กับของไม่แท้
กษาคริสต์วดากษาคริเนเมตาอนอนอ
พระเยซูคริสต์บอกว่าเป็นของแท้
ดอเมตาเมตาตอ
เป็นความจริง
ดอเวกนาตนาหรือสิยาวะ
เราจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่แน่ใจ
บาซากษาคริสต์สีบาบวาดี
แต่ว่าพระเยซูคริสต์นั้นบอกกับเราอย่างนี้จริงๆ
ดอกษาคริสต์เทวดากษาคริสต์เนเมตามูลอ
แล้วก็พระเยซูคริสต์ยังบอกอีกว่าพระองค์นั้นทรงเป็นชีวิต
เฮลบาตามูเซลอ
ให้ชีวิตกับเราได้
สเกกบาสุปาโอเซลอ
สามารถนำเรากลับไปหาพระบิดาได้
ดอกษาคริสต์เทวดาเมตเมลกษาคริสต์โคบาดอปวากเกสุปาโอตเซนอเดกาบา
นะครับถ้าไม่ได้ผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับก็จะไม่มีสักคนหนึ่งที่กลับไปถึงพระบิดาได้
อเวเมวดากษาคริสต์อือสาละปก
อันนี้คือคำพยานของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อเรา
โอตองเกลปวาฮอโคโพลอ
ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์ทั้งหลาย
มดกากนะมดกาตนะ
ผู้ใดที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
กษาคริสต์เตเวลี
พระเยซูคริสต์บอกแล้ว
เนาะအခုတနေတော့ဘွဲခရီအိုဖလက်တဘလညာဤ
เพราะฉะนั้นในการบังเกิด วันคริสต์มาสในครั้งนี้
มอดบเวกพูเซนะรอก
ขอพี่น้องที่จะคิดถึง
ว่าฮอกโคโพโลบาตาทุเพลเลตา เดบะสุกโมพลา
มนุษย์นั้นต้องการหลุดพ้นจากอำนาจของความบาป
บาซากษาครีเฮลีดอกมาเซปวาลี
พระเยซูคริสต์มาแล้วมาบังเกิดแล้วเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเรา
โอตอเกลดับแวกตุโลกไซสุครีอตามาเสือ
อยู่ที่ว่าเรานั้นจะยอมรับในการมาช่วยของพระเยซูคริสต์หรือไม่
มอตาเซดพายาอิเนโกเลภาษากีปุกนกะเด
ขอเรื่องราวเหล่านี้จะอยู่ใน ใจของเราทุกคน
ดอเมเซปกเตบาปฏิปสโกลตเมคริภูบาเซดพาสิกอ
ถ้าเป็นไปได้นะครับเราจะนำข่าวนี้ ไป เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์
ขอโพลเลตากซอไวอีเลซอซีเตวดาเมตาสาคือกซอเลปว่าฮอโคโปโกนกะเดวอลอ
เพราะว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับ มนุษย์ทุกๆคน
มอกซายากโชกิดบเวโกนกะเดเก
ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเราทุกๆคน
ปะเคบาทุกพา
ให้เราร่วมใจอธิษฐาน
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความกระตือรือร้นของพระองค์ที่จะกระทำการนี้เพื่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานขอบคุณที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ที่พระองค์ได้ทรงปั้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองและพระองค์ได้ทรงเป่าลมปราณเข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายมาจากพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นคนผิดบาปจะมีความผิดบาปในชีวิตแต่พระเจ้าก็รักข้าพระองค์ทั้งหลายและหาหนทางที่จะช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รอดจากความผิดความบาปที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะต้องรับกรรมในสักวันหนึ่ง ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอให้สันติสุขของพระเจ้าที่ประทานผ่านพระเยซูคริสต์จะสถิตอยู่กับพี่น้องทุกๆคนในวันนี้ที่พวกเขาจะได้รับสันติสุขที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในจิตใจของพวกเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุขที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้าด้วยข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนยอโชเก
ครับพระเจ้าพรครับ